สวัสดีจ้า ยายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาจ้า มาเจอกันรอบดึกค่ะพี่น้อง มากินบักม่วงค่ะ <laughs> ยายพากินบักม่วงรอบดึก <laughs> ว่าแม่นแม่ม่านละโลดพี่น้องอยากกิน มาจ้า มีบักม่วง แล้วก็มีน้ำปลาหวานค่ะพี่น้อง มาจ้า มากินนำกันจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง คุยน้ำปลาหวาน ความอยาก มาปลานี่แพ้ <laughs> มันจะยกมันได้ก็อยากพี่น้อง ยกมันได้ก็กิน พอพิษ <laughs> พอพิษว่าถูกเยอะเนาะ <laughs> มันสิดึกปานใดก็กิน มันสิ <laughs> หิวยามใดก็กินอยาก <laughs> กินบักม่วงก่อนนอนค่ะ กินยามใดก็แซ่บคือเก่า <laughs> ไผบ่นอนก็มากินบักม่วงนำยายเด้อจ้ะ อยากวันแม่ม่านนะโลด ยายก็บ่มีหยังดอกพี่น้องมื้อนี้ ยายพามากินบักม่วงรอบดึก <laughs> ชวนพี่ชวนน้องเฮามากิน <laughs> พี่น้องทั้งต่างประเทศเฮาเนาะ <laughs> ตั้งเขาเจ้ายามมื้อแลง ทางเฮามันดึก ยามเขาเจ้าหาลางเทื่อก็สิประมาณบ่าย <laughs> เฮามันดึกแล้ว <laughs> 3 ทุ่ม มันจั่งใดนั่นน่ะ ยายลาก็ได้ เพราะว่ายายนั่งอยู่นี่ก็โดนเติบแล้ว แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บ มันสิมัน เปลือกมันน่ะ เปลือกมันสิกรอบๆ สงสัยยายยำก้อนน้ำตาล น้ำปลาหวาน น้ำตาลมันบ่ละลาย <laughs> บ้านเฮาเขาเจ้าคือสินอนนั่นล่ะ ก็หลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนเนาะพี่น้อง เขาเจ้าก็เฮ็ดบุญเนาะ บุญนั่น อีหยังก็ บุญกฐิน เห็นเขาเจ้าแห่กองยงกองยาว โอ้ย ยายบอกว่า อยากกลับเมือบ้านเมือฟ้อนเมือเต้นกองยาวนำเด้ <laughs> จะแม่นม่วน <laughs> ยายมักม่วนจังพี่น้อง ยายมักฟ้อนมักเต้นตั๊ว <laughs> มันม่วนในหัวมกหัวใจเนาะพี่น้องเนาะ บุญบ้านเฮา ยามมีอันบุญมีงาน อยู่กรุงเทพฯ นี่ก็คือทำงาน ของม่วงหล่นปาก <laughs> แซ่บหลาย <laughs> ยายกะได้แต่เบิ่ง เบิ่งเขาเจ้า <laughs> เต้นเขาเจ้าฟ้อน หาสงกรานต์นะพี่น้องเนาะ หาสงกรานต์เทื่อเดียว เพื่อได้เมือ เพราะว่ายายทำงาน ยายบ่ค่อยได้เมือบ้าน ครับครับ ครับผมครับผม ครับพี่เออ เดี๋ยวอันคลิปนี้ยายกับพ่อจำนี่ก่อนค่ะพี่น้อง <laughs> มันเดือกแล้วเนาะ ยายกะขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะจ้า ยายหนูก็ฝากช่องในด้วยจ้า ยายหนูจ้า Channel ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะค่ะ บ้านใดพี่ๆน้องๆเฮาที่มาหายายมาคอมเมนต์ยาย ยายอาจสิตอบช้าแน่เนาะจ้า เดี๋ยวยายก็สิแวะเยี่ยม ไปแวะเยี่ยมยามถามข่าวไปหาพ่อแม่พี่น้องทุก <laughs> บ้านเนาะค่ะเว้าผิดเว้าถูกแน่ก็สิบ่เป็นหยังดอกเนาะ <laughs> ยายก็ใหม่ๆสดๆค่ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดคลิปใหม่ แบบว่ามือใหม่ อีหยังกะผิดพลาดก็ขออภัยด้วยค่ะ จังใดก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ ยายหนูจ๋า Channel ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ